โมเมนต์น่ารัก น้องเอลิเซียนอนหลับตาพริ้ม แต่ส่งยิ้มหวานให้แม่แพทริเซีย ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับแพทริเซียกู๊ดคลอดทายาทคนแรกโน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์หน้าตาน่ารักจำม่ำผิวขาวอมชมพู โดยทางด้านคุณพ่อเป็นคนตั้งชื่อลูกสาวว่าน้องเอลิเซีย คล้องจองกับคุณแม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านแพทริเซียโน้ตวิเศษ พาลูกสาวน้องเอลิเซียกลับบ้าน และต้องบอกเลยว่าทางด้านคุณแม่แพทริเซียและคุณพ่อโน้ตได้เตรียมห้องไว้ให้ลูกสาวแล้วเรียบร้อย โดยภายในห้องได้มีเตียงนอนของสาวน้อย และมีการติดวอลเปเปอร์สีสันสดใส ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นห้องที่ดูละมุนสบายตามากๆ ล่าสุดทางด้านแพทริเซียได้ออกมาโพสต์คลิป ความน่ารักของลูกสาวน้องเอลิเซีย ขณะที่กำลังนอนหลับตาพริ้ม แต่จู่ๆกลับนอนยิ้มหวานละมุน จนคุณแม่แพทริเซียแซวลูกสาวเอาไว้ว่า เพิ่งเข้าใจคำว่าเมานม